อิหยังหมอนหนึ่งแพ็คบ่แตงโม
ค่ะค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ว่าแม่นเขาสิบเก้ากระสอบบ่แม่นบ่หมู่บ้านเห็นอยู่เด้อ
ครับ
หมู่บ้านเห็นแตงโมเอาเขาอ่างสิบเก้ากระสอบอยู่ <laughs> กูว่าเซ็ตแน่ๆ <laughs> เซ็ตยามมื้อแลง <laughs> เขาสิบเก้ากระสอบยามมื้อเช้าออกรัวๆเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
อยู่ซื่อๆแม่ครูล็อกรถไว้เรียบร้อยอยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิดเองนะคะฟังเทละหาเพลงแล้วก็ปิดค่ะมื้อเช้าแม่จอยว่าแล้วก็ตื่นนะคะแล้วก็บ่เคยพอจักเที่ยว่าฉันรถปิดล่ะ
สวรรค์ในอกได้ปะครับ
นะ
สวรรค์ในอก
สวัสดีอกนรกในใจบ่ทันได้ <laughs>
ถ้าได้ได้อ่าครับแม่ครู่ก็ได้พอมันหลายนะครับ
เออเออเอาลำลองซะก่อน
อ่าลำลอง
เห็นบ่ลองนั่นเรื่องลองมันจะคือบุญเนาะเดี๋ยวจังยาวกันยาวกันยาวเอาจะเพียงบ่ เสียงบ่หายแต่ใจรักหาบ่บักกล้วยก่อนอย่ามันมีเลขมีเบอร์อยู่นี่กล้วยเป็นเก้าเลยนะยิ้ม
ครับผม
เก้าเจ็ดอย่าลืมเด้อค่ะเด้อเก้าเจ็ดอย่าลืมค่ะเก้าเจ็ดฉายาปูตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดปู่ชีพระขาวฉายาเก้าเก้าแปดเอาผู้ใดสิมามือแรงกับมานะคะเพราะว่า
ครับผม
อันนิมนต์ปู่นะคะนิมนต์พระคุณเจ้าเพิ่นมาสวดมนต์นะคะช่วงแรกค่ะงานกองกฐินแต่ว่าเยี่ยมเยี่ยมเพิ่นมีอันนึงแต่ลืมประกาศเพิ่นมีโรงทานช่วงแรกจากอีหยังก็นายพันธุ์นะ
ครับ ได้ครับ
<laughs> นายพันธุ์ชื่อเราชื่อว่าพันธุ์นะคะว่าเป็นนายพันธุ์
โอ้ ครับเป็นผู้รับเหมาครับ
อ่าสร้างผู้เพิ่นรับเหมาเนาะค่ะ
ครับผม
ก่อสร้างเพิ่นกะเพิ่นทักมาทางแม่ครูเพิ่นว่าเพิ่นสิมีโรงทานมาแจกนะคะช่วงบ่ายนะคะหลายอย่างสองสามอย่างพุ่นล่ะได้ยินเพิ่นบอกค่ะจัง
ครับมึงแล้วเด้อ
จังได๋จังมารวมนำกันนะคะลำล่องลำลองลองแม่ครูลองลำลองนะคะเพราะว่าบ่ได้มีอิเล็กโทรนเด้
ครับฟังไปเรื่อยครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับว่าฝากมาทางแม่ครู่เดี๋ยวแม่ครู่อ่านไลน์ให้ด้วยครับเด้อ
ค่ะ ค่ะแม่น
ครับผมอ่าลองละ
แม่ครูสิอ่านให้ดอกค่ะอันนี้นางสุจินดานายปรีดาก็อ่านแล้วนะคะเนาะ
ครับผม เพราะว่าช่วงนี้ขอลำลองเบิ่งก่อน
อืม <laughs> ขอลองสักก่อน
ขอลองก่อนครับ ครับ เดี๋ยวอ่านไลน์ให้ครับ
คุณแม่นะคะห่อข้าวต้มฟังล่ำไปเรื่อยๆนะคะตามชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับมาฟังลำรองของแม่ครู่นะครับเด้อ
โอ้ยละน้อง ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน พ้นพิสัยใต้ป่าเนือง เห็นแต่น้ำมันไหลซึม เห็นแต่น้ำมันไหลซึมพวกเอาไว้กันถึง มันลอยตาม อยู่ ฝั่งโค้ง สายยังยังไห้ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา เออละบัดนี้พ่อแม่เอ๋ยคำลงเล่นสั่นมาพ่อปันนี่อาสะดุงลงตาม สุริยะคอยคำรับลงบังป่าไม้ที่ใจน้องได้คิดถึง ได้ยินตาลานตึง ลั่นตึงครั้งหนึ่งบัดฝนมาเดือนเมษา ตุดสงการเอาพระลงขั้นสงลาง ฝนตกห้วยห้ำหยาลูกค้าพันใบไม้ปงฝ่าห้องทรงฝนเล่าหงที่ล้นเจ้าดอกลังไหล กบเขียได้ห้องสัวแซวหนองเพื่อสภาพเดือนหกสิโปงงามนอชุมหยา พวกชนะกะตกกาป่าเขาหน้ามันขึ้นไข่บุญบักไฟกะเตาเน่าพร้อมละมวนหม เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคนาคโค อุปสมบทน้องลงดังเสียงทอง สิบหัวขาวเศร้าคนเฒ่าจูงแขนหลังเขาในโบสถ์ลูกขาทุนโอดให้พร้อมหอมเฮาใส่กัน เดือนแปดนั่นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาเพื่อฟ้องพุทธองค์ทรงไว้ วันปวารณาให้ถือศีลจนสิ้นขาดทวนไตรมาสและจังให้ศึกษาได้หมู่พระสงฆ์เดือนเก้าฟ้าล้านปง ลั่นปงฝนทรงตกดินเข้าประดับดินเฮ็ดความบุญนคุณคำไปฟังธรรมอารามกวนสังโฆพระเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่าคือเจ้าสินางนำ เดือนสิบฟ้าล้านต่ำลั่นต่ำฝนนำเทลงท่วมหน้าดงหน้าน้อง เจิมน้องสุมนามมองไปใส่เพื่อปันฟ้าเดือนสิเพ่งมาหมอก เจ หอมหัวนั่งง่ายคิดหอดพ่อแม่แห้งบุญเข้าสารยาน้ำคือเจ้าสิห่วมขัน เดือนสิบเอ็ดวันนั้นบุญออกพรรษา วันปวารณาสูทั่วพระสงฆ์องค์เจ้า บากคงแห้งใสเมาเทียนให้ได้ไต้ สอง เฮ็ดตามฮีตขีดตามคองมีข้าวตอกดอกไม้เทียนไต้ได้ส่องแสง หอมหวนเทียนแองแมงแองแมงแสงแดดส่องหัวลงตอน นกแก่นแหวนมันง้อยต่อมันแจ่แจ่เสียงเจ เลียบขันแท้ มีก็หญ้าผักกะแยงอยู่เอ็มหอง บักทั่วปีผู้ว่ำเป็นเขามัวแมงอ่องอีนางน้องแห่งคิดถึง ได้ยินฟ้าลั่นตึง ลั่นตึงเอินสั่งหัวมันกบสิลงเท้าอีกะปูสิขามน ฝนสิหนีไกลฟ้าป่าสิบืนลงลี เออมันสิลงดี
ป่ากำลังลงดี ถ้าจู
สิล งลี หัวใจละเยี่ยม ดนตรีนี้จะคอยเมิดบัด
กำลังกำลังลีครับ
หอดป่าลงลี ลาดออกกุ้งแล้วมา เดือนสิบเอ็ดลงวีวี เดือนสิบสองลงวีวีบุญกฐินพวกพี่น้อง ไปตีข้องเร็วบุญกฐินพวกพี่น้อง เสียงของว่ามองดัง โอ้คือดัง <laughs> เสียงของเลยเสียงของว่ามองดัง โอ้ยละน้อง พ่อแม่เอ๋ย
ว่าแม่น
เยี่ยมคอยล่ำสวดเดี๋ยวเขาไม่ เราเราเปิดเสียงเพียดอืม
มันมาน้ำเกิดครับ
เออมาน้ำกันถ้าถ้าอยากลอง เบอร์หนึ่งก็เบอร์สองมันนะ
เอาไหมครับ
อ่ะลองสดๆนะคะลองสดๆ ป่าสิบีลงดีเนาะ
ป่าสิลงดี
ว่าเดือนสามเดือนสี่บัดว่าเขาคือเราบอกว่าท่านหอดว่าเขาคือเราว่าเสียงของเสียงของเสียงของว่ามองดัง
เสียงของนี่
ครับอย่างน้ำทองเนี่ย
มองดังเลย
แต่ว่าเสียงของก็ม่วนดัง ฟังเสียงแค้นไล่สอยสู่เสน่ห์แก้มยาวใหญ่ อย่าตีแห้งเลยพอหามว่าสิเตือนนะ หัวลมบอนผัดไปไผ่ปิ้งกบตัวใหญ่ๆกินกับตำบักทั่วพร้อมมองเข้าว่าไม่มา นอนละไปนั่งกับฟันเห็นหน้า เมื่อหน้าตามา อีนางน้องบ่พอพี่ฮอดเดือนเกียงเดือนนี้บัดว่าเขาคุณเราบ่เห็นเจ้าได้นั่งคอยตกฮอดเดือนสามค่อยก็ย่อมบานอยู่ใต้งา ไฟไหม้ป่าควันอุดเอาใบตองแห้งดอกลนคู ตกฤดูเข้มพันผวนจวนมาหอดเดือนสี่ เดือนสามลมวีวี หนาวว่าสีใจจอยใจจอยจนเน้นหน่อยได้สั่นคน จนเน้นหน่อยได้สั่นคน บุญพเวเริ่มต้นเริ่มต้นเดือนสี่มีกันหลอนคอนสาโทให้ให้แห่ไปน้ำบาน ใจบ่บานขานิ่งสู่ชายผู้ดีลูกโลโล คอยเดือนสี่ว่าบ่พอ คอยเดือนหา ว่าบ่เห็น กำเอ้ยกำมีเวร เห็นน้ำทาง โอ้ยนาโอ้ยโอ้ โอ้ย ละนา อันนี้เป็นลองตามฤดูกาลล่ำสดๆค่ะ ทั้งสดทั้งบ่สดมันว่าอยู่ ค่ะนี่ล่ะชมบรรยากาศห้องหอนคิดหอนอายยามแลงเขาบ่อยากมาเขาบ่อยากเที่ยวว่างไว้กับเล่าแดงถึงยามแลงยามเศร้ายามนอนเลยยามนั่ง ได้กินหยังกะคิดพ่อคิดเห็นหน้าว่าแม่นมา แม่นสิอยู่ฟากฟ้าสมุทรใหญ่เขาเขียวพี่ชายเอ่ยคือเฮาอยู่เฮือนเดียวความหออยู่ในห้อง มีใจเดียวคือน้องบ่มีสองแยกแบ่งด่างจิตใจบ่แห้งแล้งคือน้ำแม่ทะเล คือน้ำแม่ทะเล ใจน้องเคียงที่เรียคือดังเสาสุเมน บ่เอ็นเอียงมวยหายเสือตรงคงท
เอาเอามาได้เห็นเราเรื่องกำลังตา
ี ละแม่นสิมีสิบสู่เศร้าเครือมาเกี่ยวงาปรารถนาแต่เจ้าจนเท่ากระทั่งตายห้องวันคิดหอดอายหอดอายเป็นตานายง้อยเหงาจบอีกแล้วบัด
เดี๋ยวมีเรื่องเอาอีกไหม
อืม เขาว่าท่านขึ้นเรามาลำผีลำผีนั่นหอยสังว่าเขาว่าท่านขึ้นเรากำลังสิตากำลังสิตากำลังสีอยู่
ครับ
<laughs> จังหน่อยเด้อจะฟังเทศจังสีเนาะ ของหวนคิดหอดเอ้ยเด็กนางเจ้า <laughs> เป็นตานายง้อยเหงา เสียงนกเขาคันโอ้ กูกูกู นกเขาคู่คันท่าอยู่ขวาหน้าตีนทงขึ้นไปดนดนดูคองโอ้ยเอาหน้าเอาอีกแล้วเยี่ยม เอาจังเสียคือเฮ็ดจังเสียนะเยี่ยมคือเฮ็ดจังเสีย
คือเฮ็ดจังซี่ บ่มันมันมันเบิดทรงมั่งสิได้เป็นจังซี่
เออก็เป็นจังซี่นะ ต้องเฮ็ดใหม่ละเยี่ยม
ครับ
อ่าอันนี้คือ ชมบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆนะคะค่ะเพิ่นก็ โทรมาอยู่แต่ว่าบ่ทันว่างรับสาย <laughs> จักหน่อยเดี๋ยวไปคู่ไปอ่านไลน์เลยค่ะเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ชมบรรยากาศไปก่อนว่าอยู่หอเฮา
ครับผม คือเฮ็ดจังซี่เห็นบ่ครับ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังไดคือเฮ็ดจังซี่ยิ้ม
อ๋อ
ทั้งเปิดทั้งปิด <laughs> ปานปูหลาย อืม
เอาออก
คือเฮ็ดจังซี่เอาเศร้า อืม
ครับ
จังไดจะฟังอันนั้นก็ได้ยิ้มอดิลักษ์กุหลาบแดง
ครับผม
แตงโมพารวยนะคะพร้อมกับพ่อบุญมากคุณแม่ประไพนะคะมีหมอนมีเสื้อนะคะพร้อมปัจจุปัจจัยนะคะถวาย ทางกองกฐินนะคะ
นี่ว่าน้องข้าวผม
ส่งให้อยืดละยิ้มคือมันคนละเคียง
ครับ
ค่ะสิเป็น คุณชาติสุดท้ายนะคะคุณนวรัตน์พร้อมกับหลายผู้หลายคนนะคะที่เพิ่นรวมมานะคะนางพักนาเวียงพร้อมกับนางมณีรัตน์จันทองนะคะ นางชาลินีมราพันธ์นะคะ นางพัชรีค่ะ พร้อมกับทีมงาน ของคุณแม่มัชฌิมาภูสัสายนะคะ นายพีรพัฒน์อ่อนสมเพ็ง นายสุภกรอ่อนสมเพ็งนะคะที่เพิ่นโทรมาหาแม่ครู่วังหนึ่งหันนะคะ
ครับผม
ติดต่อยิ้มบ่ได้อาสันยิ้มติดต่อบ่ได้เพราะยิ้มค่าตั้งกล่องอยู่ <laughs> อยู่นำกันนั่นแหละค่ะ
ฮ่าฮ่าครับ ครับใจเย็นครับ
บ่ไปไสนะคะเนาะ อ่า อ่าสำหรับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ค่ะ
ไปยิบไปจับไว้เด้ออย่าลืมเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าปูตาละว่าเฮ็ดกฐินไปงวดนี้นะคะ ปูตาว่าฉายาเก้าเก้าเจ็ดอย่าลืมนะคะ ที่หอปู่ชีพขาวฉายาเก้าเก้าแปด แล้วก็วันที่เก้าธันวาเก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดอย่าลืมนะคะ เฉลิมฉลองนะคะครบรอบองค์ปู่ชีพขาวนะคะให้ว่าเพิ่นได้มาตั้งหออยู่ตรงนี้นะคะ ที่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ของแม่ครู่นะคะค่ะครบรอบทุกปีแม่ครู่ก็สิเฮ็ดเป็นพิธีคือพิธี ไหว้ครูนะคะ หรือว่าจัดพิธีให้ว่าครบรอบคือวันเกิดเท่านี้แหละค่ะก็มีมหรสพครบงานนะคะสวัสดิ์แจ้งจางปาง นำทีมโดยแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะหางเครื่องสี่ร้อยชีวิตค่ะพร้อมกับนักร้องดังนะคะดังดัง ขั้นเปิดแห้งยิ้มดังแท้
เอาละครับล่องเรื่องบัดนี้เพราะว่ามันบ่มีชื่อนะครับผม
<laughs> เออ
กลับไปส่งมาเด้อ
เอาล่องอันนี้ล่องจะเยี่ยม
ล่องครับ ส่งมาก็มีชื่อว่าเศร้าบ่เศร้านะ
แต่ ปีกายไอ้หายนะ จนฮอดเดือนมกรา ไอ้นั้นมาบอกข่าว ว่าไอ้มีผู้สาวที่ยังรอผูกมันบ่นานเมื่อสิแต่งงาน หัวใจเออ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  น้องหัวใจสถานอายสิแต่งไว้งานดอง มากันยาวผู้สบองนั้นคือเขา คิดว่าเขา มีใจ ด้วยอันนี้คือเฮ็ดจังสี่นะคะลำเดินกาฬสินธุ์ หมดแล้วความหวังบ่สมคอยทางให้อายคืนถิ่นน้ำตาน้องไหลรินคงสิ้นบุญวาสนา อายเอ่ยเคยหาคิดว่าบ่ลืมสัญญาอายไปให้ลับลากลับขึ้นมาให้น้องตรอมใจ เสียงเขาเอื้อนขวัญมาเด้อมาเด้อมาเด้อขวัญเอ่ยวันนี้ได้เฉลยจากคนที่บ่จริงใจ อายแต่งกับเขาแล้วน้องสิอยู่จังใดสร้างมาเหยียบหัวใจคนคอยน้อยใจคิดว่าอายบ่ทิ้ง ขันเจ้าสิทิ้ง เป็นหยังบ่บอกเลิกลาว่าให้น้องตัดใจสาขอลาก่อนที่จะไป แต่เนียงให้น้องรอ กับมีคนใหม่เอาเขามาเหยียบย้ำใจนี่ลืมผู้ชายที่ว่าฮักกันบ่สมคำเว้าคำเก่าที่เราคุยกันอายจะไม่เป็นพันทั้งคืนทั้งวันขอฮักแต่เจ้า แต่มาบัดนี้มีบัวคำว่าฮักเขาอายปล่อยให้น้องเหงาบ่สมคำเว้าที่เราคุยกัน อายแต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้ากับน้องฟ้านั้นเหมือนมัวมองเสียงฟ้าร้องของว่าอายลืมสัญญาณสิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องเตือมเป็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าครึมยิ่งตรอมหัวใจ เอ้า เป็นหยังไอลืมคำเว้า เป็นหยังไอลืมคำเว้าไปแต่งกับเขาเขาเพื่อขวัญป้อนไข่ขันบ่ใจคือบ่บอกแต่กี้แต่กี้เอ้ยแต่กี้แต่กี้เมื่อแต่งงานน้องจังหูมือนี้มือนี้เอ้ยมือนี้มือนี้เป็นหยังน้อคือไปเฮ็ดจังสี จังสีเอ้ยจังสีจังสีใส่พี่มันอยู่ใส่มันถือหัวใจไม่มีวันลืมสิ้นมันมีมนทินหัวใจน้อง หัวใจน้อง ไอแต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้ากับน้องว่านั้นเหมือนมัวมองเสียงฟ้าร้องของฟ้า ลืมสัญญาณสิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องตืมเป็นสะลือสะลืมเห็นฟ้าขึ้นยิ่งตรอมหัวใจ เป็นผลงานก่อนลำคือเห็ดจังสี่นะคะผลงานก่อนลำของแม่ครูแต่งเองร้องเองนะคะค่ะสิฝากผลงานก่อนไม่เยอะนะคะ ค่ะ อ่าผ่านไป ผ่านไปละการยาวเอาผู้ฟ้อนอยู่นี่ก็ให้ได้บุญผู้ถ่ายคลิปอยู่หันก็ได้บุญ
สาธุ
ผู้เบิ่งก็ให้ได้บุญและก็ให้เบิกทรัพย์สินเงินทองได้ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาวันนี้เปียเปียสามตัวตรงแล้วก็ทายสามตัว
สาธุ ผู้นอนผู้นอนหลับอยู่ก็ให้ได้นำ
เออผู้นอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นเด้อพ่อหามเอ้ยขั้นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือก็ให้เงินได้เงินล้าน อืมบริวารมากหนาหลายตา <laughs> เราเลยเตือนเราได้เงินเราเลยเตือนเออสิเอาอยู่แล้วว่า คำอวยพรนะคะผู้ขอเขาต้มก็ขอให้ได้เด้อแม่เด้องวน ค่ะมาแต่เดือกเดือกคุณอีแม่เฮาเธอเอากุ้งมาแก้วแก้วใส่บักกอกเสียคือหยังนี่ เออผู้ตาเขาก็แม่นเด้อเออห้อยสังดังแมบอืม <laughs> ได้สู้ผู้สู้คนนะคะขอให้ได้บุญได้กุศลร่ำรวยนะคะขอให้ถูกหวยทุกคนแต่ว่าก่อนสิไปนะเยี่ยมเสียวเพียงนี้ก่อนอดีตรักกุหลาบแดงเอาฟังเลยนะคะเดี๋ยวให้ให้ยิ้ม มัดนี่ให้มันแล้วก่อนพุ่มปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าซองปกปักรักษารักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่สุขกินเย็นให้มีโศกมีลาภมีโศกมีมานสำหรับมื้อนี้เอาเพียงแค่นี้นะคะเนาะแล้วก็ชมบรรยากาศเรื่อยๆเดี๋ยวแตงโมกับยิ้มเพิ่นสิถ่ายทำให้เบิ่งช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ กนิมนต์พระคุณเจ้านะคะเพิ่นมาที่หอปู่ชีพะขาวเลขที่เก้าเก้าแปด ปู่อาหารอาหารบ่ายสิไปซื้อของเอาเลยปู่บัดนี้ขอค่าน้ำมันเลย <laughs> แม่ครัวขอค่าน้ำมัน แล้วว่าสิยากไงเอารถคันใดไปก็เอาอันนั้นล่ะแล้วว่าแต่ว่าบัดนี้บัดนี้มีจังซี่เด้แม่ครู่สิขี่รถการยาวไปบัดนี้
โอ้
รถการยาว
ทะเบียน
แปดหกเจ็ดศูนย์บัดนี้แม่ครู่ก็สิไปเอารถคันแดงเพราะว่าไปล้างไว้ ปกติบ่ล้างจักเที่ยรถกู
ครับ
มื้อนี้ล้างนะคะมื้อนี้ล้างก็สิไปเอารถนะสิขี่ของการยาวไปเอารถแดง เลขรถแดงปูนะคะม้าแดงสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะหาได้สุขได้ลาภได้สุขได้มันนำกันนะคะอ่าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับนักคู่กับมา